อู้ตัวผู้ นี่ครับลูกหนึ่งเดือนครับนี่ครับลูกหนูหนึ่งเดือนครับ นี่ครับ อ้วนกระปุกลูกเลยพี่น้องนี่ครับอ้วนกระปุกลูกเลย ขีดกว่าแล้วนะครับหนึ่งเดือนนะครับ เกือบจะสองขีดแล้วนะครับ นี่ครับสวัสดีครับ วันนี้โอ๊กหนูนานะครับนะจะมาแยกลูกหนูกันนะครับเพราะว่ามี หลายบ่อนะครับนะมีหลายบ่อเลยนะครับที่จะต้องแยกในวันนี้นะครับแต่คงจะแยกคงจะไม่หมดนะครับนะอาทยอยแยกทยอยทำนะครับเพราะว่ามีหลายบ่อนะครับนะ วันหนึ่งก็ทำได้สองสามบ่อก็ยังดีนะครับนะเพราะว่าผมต้องมี งานนะครับอย่างอื่นนะครับนะแล้วก็จะต้องพักผ่อนเพื่อที่จะเตรียมตัวไปทำงานนะครับนะ วันนี้นะครับเรามาลุยกันเลยนะครับนะ
แยกลูกหนูกันเลยนะครับ
เราเริ่มเลยนะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับคือกรงนะครับกรงใส่พ่อใส่แม่เข้าไว้ก่อนนะครับ ถ้าใครที่กลัวโดนกัดก็ใช้ครีมหนีบครับ นี่ครับนะ แล้วก็เตรียมนะครับ อุปกรณ์ใส่ลูกนะครับอาจจะเป็นถังนะครับอาจจะเป็นถัง หรืออาจจะเป็นกรงนะครับนะแล้วแต่เราถนัดนะครับเราจะใส่อะไรนะครับใส่ลูกนะครับ ก่อนจับลูกนะครับเราต้องนะครับ เอาพ่อเอาแม่เขาออกก่อนนะครับถึงจะจับลูกเขาได้นะครับนะ เรามาจับพ่อแม่เขาออกก่อนนะครับ นี่ครับ เราจับแยกไว้นะครับใส่กรงไว้นะครับ อ้าวเข้ากรงไปก่อนเข้ากรงไปก่อน อยู่ในกรงนี่แหละไป จับพ่อแม่ออกก่อนนะครับนะ จับพ่อแม่ออกก่อนแล้ว ต่อไปเราจะ อ๋อขี้ใส่บ่อเขา จับพ่อแม่ออกนะครับเอาพ่อแม่ไปแอบไว้นะครับไม่ให้เห็นตอนที่เราแยกลูกเขานะครับนะ เรากงก่อนนะครับเดี๋ยวเราเอาพ่อแม่ไปเก็บก่อนนะครับ เอาเอาพ่อแม่ไปเก็บแล้วเราก็มาจับลูกนะครับ จับลูกเลย ดูซิว่ามี ตัวเมียกี่ตัว อู้ตัวผู้ นี่ครับ ลูกหนึ่งเดือนครับ นี่ครับ ลูกหนูหนึ่งเดือนครับ นี่ครับ อ้วนกระปุกลูกเลยพี่น้อง นี่ครับอ้วนกระปุกลูกเลย ขีดกว่าแล้วนะครับหนึ่งเดือนนะครับ เกือบจะสองขีดแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวต่อไปโอ้โห อันนี้ตัวเมียนะครับ ตัวเมื่อกี้ตัวผู้นะครับ นี่ตัวเมียนะครับ นี่ครับ สมบูรณ์มากครับพี่น้อง สมบูรณ์มากครับ ลูกหนูบ่อนี้นะครับ ตัวเมียตัวเมียไปหนึ่งตัวแล้วนะครับในตัวผู้นะครับ นี่ตัวเมียอีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับ นี่ตัวเมียอีกหนึ่งตัวครับ ตัวเมียไปสามแล้วครับ ตัวเมียไปสามแล้ว นี่ตัวเมียอีกหนึ่งตัวครับ สรุปแล้วบ่อนี้มีหกตัวครับบ่อนี้มีหกตัวนะครับ มีหกตัวมีตัวเมียสามนะครับเอ้ยตัวเมียสี่นะครับ ตัวผู้สองนะครับ นะ ถ้าได้แบบนี้ก็ดีนะครับ พี่น้องนะเพราะว่าตัวผู้นะครับ บางบ่อมันจะมีตัวผู้เยอะนะครับนะแต่บ่อนี้นะครับ นะตัวผู้น้อยนะครับ ตัวผู้สองตัวนะครับ นอกนั้นเป็นตัวเมียหมดเลยนะครับ ตัวตัวเมียสี่ตัวนะครับ นะ ทีนี้ อ่าเราก็เอาหนูนะครับ ไปปล่อยลงบ่อที่ ที่เราเตรียมไว้นะครับนะเดี๋ยวเราเอาไปปล่อยบ่อนู้นนะครับ ปล่อยเสร็จแล้วเรามาแยกอีกบ่ออีกบ่อหนึ่งนะครับนะมาจับอีกบ่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ลงบ่อเลยนะครับนะ ตัวผู้ตัวผู้ครับตัวผู้หนึ่งตัว นี่ตัวเมียหนึ่งตัว เช็คอีกรอบหนึ่งนะครับเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับนะ นี่ตัวผู้ตัวผู้ไปสองแล้วนะครับตัวผู้ไปสองแล้ว นี่ตัวเมียครับตัวเมีย ตัวผู้ไปสองแล้วนะครับ นี่ก็ตัวเมียครับ อุ้ยตัวผู้สาม แสดงว่า ตัวผู้สามตัวเมียสามนะครับ นะครับตัวนี้ตัวเมียนะครับ เดี๋ยวจะเอาอีกบ่อหนึ่งมามารวมมารวมกับบ่อนี้นะครับนะ เพราะมันเป็นพ่อเดียวกันนะครับนี่ครับ แล้วเขาเป็นพ่อเดียวกันแล้วเขาคลอดวัน อ่า วันเดียวกันนะครับเขาคลอดวันเดียวกันนะครับเราก็มารวมกันได้นะครับรวมกันได้ นะครับ เดี๋ยวไปจับอีกบ่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาแยกอีกบ่อหนึ่งนะครับ อันนี้พ่อเขานะครับอันนี้พ่อเขานะครับ ครับเดี๋ยวเอาลงบ่อไปก่อน อันนี้แม่นะครับแม่ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาจับลูกเลยนะครับจับลูกเข้าเลยนะครับ ดุดุกันจังเลย ตัวนี้ก็ยังสมบูรณ์เลยนะครับยังสมบูรณ์เลยหนูเดือนเดียวนะครับนะ หนูหนึ่งเดือนกับ หนูหนึ่งเดือนกับ กี่วันล่ะ กับสี่ห้าวันนะครับ โอ้ยมาลงบ่อเลยเอ้าตัวเมีย นี่มีลูกแค่สามตัวนะครับบ่อนี้ นี่ตัวผู้นะครับ นี่ครับลูกหนูหนึ่งเดือนนะครับนี่ครับ ลูกหนูหนึ่งเดือนนะครับ ตัวเมียสองตัวนะครับตัวเมียสองตัวตัวนี้ก็ตัวเมียนะครับ นี่ครับ เขาก็จะอยู่อย่างนี้นะครับย้ายย้ายมาใหม่ๆยังไม่คุ้นเคยนะครับ ยังตกใจอยู่นะครับ ยังตกใจยังกลัวอยู่นะครับ ยังอีกชุดหนึ่งนะครับยังต้องแยกอีกชุดหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวเราไปแยกอีกชุดหนึ่งนะครับครับวันนี้เรามาดูการแยกนะครับอ่าแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเอาไว้แยกวันหลังนะครับเอาไอ้ชุดที่เหลือเอาไว้แยกวันหลังเพราะว่าผมมีเวลาที่นะครับ อ่าจำกัดนะครับจำกัดนะครับ นะอาจจะ ทำวันละนิดวันละหน่อยนะครับนะเกี่ยวกับการ ดูแลเลี้ยงหนูนะครับเพราะว่าผมมีอย่างอื่นที่จะต้องทำด้วยนะครับนะผมแบ่งเวลานะครับผมแบ่งเวลาทำนะครับ ตรงนี้ผมทำกำหนดเวลาประมาณนี้นะครับนะแล้วผมก็จะต้องไปพักผ่อนเพื่อที่จะเตรียมตัวไปทำงานนะครับนะ ฉะนั้นวันนี้ก็ทำได้แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้นะครับแต่เพียงแค่นี้นะครับนะ สวัสดีครับ